เมื่อเร็วๆนี้นายชาดาไทเศษสสพรรคภูมิใจไทยในฐานะประธานหลักสูตรนยปสรุ่นที่ สิบสาม นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยตัวแทนผู้เข้ารับการอบรมนยปสรุ่นที่ สิบสาม ได้เข้าร่วมทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีนางสาวบุญน้อมงามเชื้อผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรีกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้การต้อนรับและเป็นตัวแทนในการรับมอบของที่เหมาะกับการนำไปใช้ประโยชน์กับผู้สูงอายุประกอบด้วยผ้าอ้อมแผ่นรองเดตตอลแมสสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ถุงมือพร้อมเงินสด สามหมื่น บาทพร้อมกันนี้ทางศูนย์มีการนำคณะดูงานการทำกิจกรรมของผู้สูงอายุที่มีอยู่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ